ท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อดข้าว 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะมากินสิ่งนี้นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือกล้วยฉาบนั่นเองนะครับทุกคน ถาดหนึ่งนะครับได้เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ดูดิครับ น่ากินมากเลยนะครับผมก็ได้อดข้าวเพื่อมากินสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะกินหมดไหมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก่อนที่จะเข้ามาดูผมกินอ่ะ ฝากไว้หน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับพร้อมแล้ว อร่อย อร่อยมากเลยครับ หวานมากเลยครับ ทานเลยนะครับกล้วยเต็มถาดมีแต่น้ำตาลทั้งนั้นเลยครับ อร่อยมากครับ หวานด้วย โคตรกรอบเลย นี่ครับนี่ครับ น้ำตาลเต็มเลย หิวมากครับตอนนี้ นั่นเดี๋ยวดูชิ้นนี้ครับเนี่ย น้ำตาลเทือกเต็มเลย ถ้าเกิดแล้วถ้าใครไม่เห็นผมลงคลิปอีกนะ ถ้าดูคลิปนี้จะว่าถ้าทุกคนไม่เห็นผมลงคลิปอีกแสดงว่าผมมาเป็นเบาหวานแล้วนะครับ เพราะว่ากล้วยตั้งหนึ่งถาดขนาดนี้ กูจะเป็นเบาหวานไหมเนี่ยเยอะขนาดนี้ อร่อยมากครับกรอบด้วย หวานนะครับ หิวมากครับกินได้ไม่อั้นเลยครับตอนนี้ นะครับดูชิ้นนี้ครับ ชิ้นเล็กมากเลยดูดิ มีชิ้นติดกันด้วยนะไหนปะ แล้วฉีกให้ดูครับนี่ครับ มีชิ้นฉีกกันติดกันด้วย เพื่อนๆก็สามารถนำไปกินตามได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้กินเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าอาจจะ เป็นโรคได้นะครับโรคเบาหวาน โรคน้ำตาลในเลือดสูงได้นะครับ กินได้นะครับแต่ว่าไม่ควรกินเยอะขนาดนี้นะครับ ยุบไปมากครับตอนนี้ กรอบมาก นี่ครับ ทำอะไรกินอะไร หรือยังไงก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ หรือคอมเมนต์มาติชมก็ได้นะครับ หิวน้ำมาเดี๋ยวไปหาน้ำมากินก่อนนะครับ ผมหลังจากที่ผมได้หาน้ำมาแล้วนะครับ ผมก็ขอกินน้ำก่อนเลยนะครับ อร่อยมากเลย เดี๋ยวเรากินกันต่อกันเลยนะครับ นี่ครับนี่ ตอนนี้ผมก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามจะกินให้หมดนะครับไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่านะครับถ้าไม่หมดต้อง ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ อร่อยมากเลยครับ ตอนนี้มดเริ่มมาแล้วนะครับ มดเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ เนื่องจาก กล้วยของเรามีน้ำตาลนะครับ อร่อยมากครับ น้ำตาลเยอะมากครับชิ้นนี้ เนี่ยดูชิ้นนี้ครับ ใครกัดวะ ใส่มดกัดแน่เลยวะ โอเคนะครับผมก็อิ่มแล้วนะครับ ก็คงกินได้เท่านี้แหละครับ ขออีกชิ้นหนึ่งก่อน โอเคครับ ผมก็อิ่มแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ